เปิดหลักฐานสำคัญ กระติกแชทหาแตงโม ชวนไปลงเรือ ลั่นไม่ได้หลอกเพื่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายตนุภัทรหรือปอ กระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม แซนวิสาพัฒน์ และจ๊อบได้มาออกรายการโหนกระแส ซึ่งดำเนินรายการโดย หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยเปิดใจและสอบถามถึงประเด็นข้อสงสัยถึงเหตุการณ์บนเรือ ก่อนดาราสาวแตงโมนิดาจะตกเรือเสียชีวิต แต่วันนี้นายไพบูลย์หรือโรเบิร์ตไม่ได้มาออกรายการด้วยเนื่องจากเพิ่งเข้าโรงพยาบาลนายปอได้กล่าวว่าเป็นเพื่อนกับแตงโมตั้งแต่อายุ สิบหก ปี โดยไม่เคยจีบแตงโม เหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มจากตนและกระติกเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กจึงทักกระติกไปและชวนมาเจอกัน ก่อนกระติกบอกขอไปชวนคนอื่นก่อน จากนั้นได้ไปชวนแตงโมและเพื่อนๆ แต่ตอนนั้นเพื่อนชื่อแขที่ทำร้านอาหารมาไม่ได้ กระติกจึงชวนแซนมาแทน โดยมีหลักฐานมายืนยัน ซึ่งเป็นการคุยกันระหว่างปอกับกระติกและแชทที่กระติกชวนแตงโมนายปอยังกล่าวต่อว่าจุดแรกหลังลงเรือไปได้เติมน้ำมันและกลับมารับแซนก่อนเดินทางไปทานอาหารกัน จากนั้นไปถึงประมาณหกโมงครึ่งและทานเสร็จสองทุ่มกว่าๆก่อนมุ่งหน้ามาสะพานพระรามแปดโดยขาไปได้ดื่มแชมเปญและที่ร้านก็ดื่มไวน์รวมถึงขากลับก็ดื่มไวน์ด้วยสำหรับประเด็นชูชีพมีเยอะแต่เพื่อนๆถ่ายรูปกันตลอดจะใช้คำว่าช่วยกับตนก็ได้ที่ไม่ได้บอกเพื่อนให้ใส่ชูชีพในฐานะเจ้าของเรือถ้าวันนั้นไม่ชวนกระติกมานั่งเรือและไปกินข้าวเหตุการณ์คงไม่เกิดขึ้นตอนนี้รู้สึกผิดและเสียใจกับการที่ตนชวนเพื่อนเก่ามากินข้าวหนุ่มกรรชัยถามว่าไม่ได้แสดงใช่หรือไม่นายปอก็กล่าวว่าในโลกโซเชียลจะมีคำถามมากมายแต่ถ้าแค่อยากเจอเพื่อนเก่าคุณกำลังฟินกับบรรยากาศแต่หันกลับมาเพื่อนคนนึงหายไปแล้วถ้าคุณไม่เคยเจอกับตัวเองคงไม่มีใครรู้สึกแบบนี้หลับตาก็เห็นหน้าของแตงโมนายปอยังกล่าวต่อว่าส่วนโรเบิร์ตเพิ่งเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ โดยตนเป็นลูกค้าของโรเบิร์ตและเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกัน โดยโรเบิร์ตไม่รู้จักกับกลุ่มของแตงโม ซึ่งตนอยากมีผู้ชายไปด้วย จึงชวนโรเบิร์ตไป โดยตอนกินข้าวไม่มีสัญญาณว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น จังหวะเกิดเหตุก็ไม่ได้มองว่าแตงโมอยู่ตรงไหนของเรือ เพราะกำลังมองวิวและฟังเพลงอยู่ โดยมองไปด้านหน้าเรือเพียงอย่างเดียว เหตุเกิดสี่ทุ่มกว่าโดยช่วยกันตามหาถึงตีหนึ่งกว่า และกระติกยังอยู่ที่อู่เรือ เอ็น บี ซี ตอนนั้นบอกกระติกให้พูดความจริงเรื่องของแตงโมฉี่จะปกปิดความจริงไม่ได้ เพราะจะมีปัญหาตามมา กรรชัยยังถามว่าคนตายพูดไม่ได้อาจเป็นการแต่งเรื่องนายปอก็บอกว่าเราจะพูดทำไมว่าแตงโมฉี่เราจะพูดให้เป็นประเด็นทำไมแต่เราก็พูดความจริงว่าแตงโมฉี่พร้อมยืนยันเรื่องไทม์ไลน์และเขาก็ยังบอกอีกว่าไม่ทราบเหมือนกันทำไมแตงโมไม่เข้าห้องน้ำในเรือเพราะไม่ได้บอกและแตงโมขึ้นมาก็ถ่ายรูปแต่ถ้าคนขึ้นมาจะรู้แต่มีของเต็มไปหมดในห้องน้ำถ้าจะเข้าก็ต้องยกออกมาก่อนกระติกยังกล่าวต่อว่ายืนยันไม่ได้หลอกแตงโมและไม่เคยหลอกเพื่อนแค่ชวนไปเที่ยวไม่ได้หลอกให้ไปเองโดยมีหลักฐานเป็นการแชทส่วนที่ไม่ใส่ชูชีพเพราะอยากถ่ายรูปลำบากกับการใส่ถอดโดยเราถ่ายรูปกันตลอดการใส่ชูชีพจึงไม่สะดวกอีกทั้งไม่ใช่บานาน่าโบ๊ทและก็ดูไม่อันตรายตัวเองผิดเองที่ไปคิดแบบนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ